พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าภายหลังจากเกม Pokemon Go เปิดตัวในประเทศไทยและเกิดกระแสความนิยมอย่างมากจนผู้เล่นบางคนเกือบถูกรถชนเพราะว่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นเกมทางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีความห่วงใยในสวัสดิภาพและก็ความปลอดภัยของประชาชนจึงได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.และกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ไอ ซี ที ไปหามาตรการป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้กำชับว่าแม้ประเทศไทยจะไม่มีกฎหมายหรือว่ามาตรการควบคุมการเล่นเกมในลักษณะดังกล่าวแต่ขอให้หน่วยงานไปศึกษาแนวทางจากต่างประเทศเพื่อหาวิธีป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนอย่างเช่นกำหนดพื้นที่การเล่นเกมให้เหมาะสมไม่เป็นอันตรายต่อผู้เล่นผู้ขับขี่ยานพาหนะหรือผู้สัญจรไปมาบนท้องถนนเป็นต้นเนื่องจากประเทศไทยไม่มีวัฒนธรรมการเดินแบบญี่ปุ่นและพื้นที่การเดินก็ค่อนข้างจำกัดค่ะ
โฆษกรัฐบาลกล่าวอีกครับว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้ต้องการห้ามเล่นเกมแต่อยากเตือนสติคนไทยว่าควรรู้จักความพอดีเหมาะสมเพราะอาจส่งผลเสียต่อตัวผู้เล่นอาจทำให้ต้องเสียเงินเสียงานเสียการเรียนและเสียความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแม้ว่าผู้ให้บริการจะอ้างว่าเป็นการส่งเสริมให้ผู้เล่นออกไปตามสถานที่ต่างๆแต่ก็อาจเสี่ยงเดินทางไปพื้นที่ล่อแหลมต่อการถูกมิจฉาชีพทำร้ายโดยไม่ทันระวังตัวหรือในพื้นที่ที่อาจจะเข้าข่ายละเมิดสิทธิของผู้อื่นได้ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองช่วยแนะนำบุตรหลานอย่างใกล้ชิดถึงผลดีผลเสียและการแบ่งเวลาให้เหมาะสมรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีวินัยไม่จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปรวมทั้งขอให้ทุกคนในสังคมตระหนักรู้และร่วมกันดูแล
สำหรับกรณีที่มีกระแสข่าวว่าสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลตามจับโปเกมอนได้ภายในบริเวณทำเนียบนั้นเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงทำความเข้าใจแก่ผู้สื่อข่าวช่างภาพและผู้ปฏิบัติงานถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่แล้วเชื่อว่าทุกคนทราบดีถึงเหตุผลความจำเป็นและจะให้ความร่วมมือไม่เล่นเกมในสถานที่ดังกล่าวรวมถึงฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนด้วยว่าไม่ควรเข้าไปเล่นเกมดังกล่าวในสถานที่ราชการหรือว่าพื้นที่ห่วงห้ามของทางการค่ะ